Birthday, Happy birthday to you. เย้ Yo Happy birthday to you.
To you.
น่ารักมาก วันนี้เป็นวันเกิดน้องจู โอ้ สุขสันต์วันเกิด เดี๋ยวให้ เดี๋ยวให้น้องทีมงานมาช่วยนิดนึงนะคะ
อ่าอธิษฐานอธิษฐานก่อน
อธิษฐานก่อน แล้วหนูไม่อวยพรหน่อยเหรอ อวยพรหน่อย
Happy birthday <laughs> โอ๊ยเทียนหายไปเลย
เอาเทียนหายเลย
อ่า Happy birthday นะก็มีความสุขมากๆ อยู่ด้วยกันไปนานๆนะครับ แล้วก็เป็นเดี๋ยวเป็นเด็กดีให้
เย้ พูดแล้วนะ เห็นพี่จุงบอกพูดแล้วนะนะคะแล้วก็อย่าไปแกล้งน้องที่เอาเอาเค้กที่ไม่ได้ไม่เล่นไม่เล่นนะ
พูดแล้วพูดแล้ว
อันนี้เราไม่เล่นนะคะ
แต่เทียน